จะใช้หมองใช้ปัญญาแก้ตัวหรือว่าพลิกตัวออกมาได้หรือเปล่าครับโดนถึงตัวแล้วเสียบซ้าย ลากมาตีครับมุมระฆังพยายามป้ายหน้าขวางหน้าดันโต้ พลิกมาโอ้โหคุณพิเชษบิดนี่ตัวหมุนเลยนะครับ
แม่ประเภทเข่านะครับของเพชรสามโคกน้ำลดต่อผุดเลยทีเดียว
ว่า เริ่ม
แม่เติมเกมลุกอ่ะ
จะแก้เกมได้ถูกทางแล้วนะคุณเป๊กกี้นะโอ้ย
โอ้ย แม่ดักในศอกครับ
ศอกซ้าย
ศอกซ้ายครับ โอ้โหจบเลยครับเหลือเชื่อครับโอ้โหจบแบบนี้ครับ
ร่วงเลยครับ
ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะครับ แม่ตีกันไปตีกันมางัดศอกโชว์ครับ ตอนนี้ลงไปกองไปแล้วครับแม่จบลงยก3นะครับ1นาที53วินาทีนะครับ
ชูมือเรียบร้อยครับเดี๋ยวดูภาพช้าเลยครับ
ภาพช้าเลยดีกว่านะครับแม่อยากรู้เหมือนกันครับโดนอะไรครับ
จารย์ น่าจะศอกซ้ายงัดเข้าไปนะครับชัยยุทธคำนเรศครับชูมือเรียบร้อยครับ แล้วก็ไปแสดงสปิริตนะครับขอโทษขอโพยครับดูนะครับภาพช้าๆชัดๆโอ้ยแหวกม่านเข้าไปเลยครับตั้งปุ๊บเท้าตกพื้นงัดโชกครับโอ้ย
โอ้โห และลูกนี่น่าจะเข้าประมาณคางนะ
หน้ากระโดงคางครับคุณพิเชษครับ
เดี๋ยวดูมุมนี้ดีกว่าเป็นไงโชะ
ศอกงัด ไม่ชัดครับมุมนี้มุมเมื่อสักครู่นะครับชัดสุดๆแล้ว
ไม่ชัดเท่าไหร่ เอาดูมุมนี้ดีกว่าเอา
ศอกงัดทัดมาลาครับ มุมแรกชัดที่สุดครับ ดูหลายๆมุมก็แล้วกันครับทีมงานเรามืออาชีพอยู่แล้วครับ
แม่แต่ว่ามันบังแขนบังนวมหมดครับแต่ก็โดนเอาว่าโดนก็แล้วกันนะครับ
งัดเปี้ยงโอ้โห งัดเข้าไปครับนี่ชัดเจนชัดเจนชัดเจนครับชัดเจน
เรียบร้อยครับจบยก3ครับ
มาศอกทิ่มเข้าไปนะครับเมื่อสักครู่นี้เห็นภาพชัดเลยทีเดียว ดอกนี้นะครับ